มดดำเฉลยแล้ว คนนี้แหละที่ช่วยชีวิตดิวอริสราออกมาจากการทำร้ายร่างกาย สวัสดีค่ะซิส จากกรณีดิวอริสราออกมาเล่าเปิดใจสาเหตุ ออกมาแฉพนันออนไลน์มาเก๊า888 และเล่าเรื่องราวในอดีตที่เป็นแผลฝังลึกในใจที่ไม่มีวันลืม ที่อดีตแฟนทำร้ายร่างกายและจิตใจ ตลอดเวลาที่คบกัน จนมีคนมาช่วยออกมาได้ และจนถึงขั้นต้องนอน ICU เลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดมดดำคชาภาได้เผยในรายการแฉ เทปประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 66 บอกว่าคนที่เป็นคนเล่าเหตุการณ์จริงๆ เป็นคนที่ช่วยดิว นั่นก็คือไผ่ลิก โดยทางหนุ่มไผ่ลิกได้เปิดใจผ่านรายการแฉ โดยบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นเมื่อ 2-3 ปีแล้ว ตั้งแต่ที่เขาคบกันนานแล้ว มดดำเผยต่อว่า เอาจริงๆ เมื่อกี้เผลอหลุดปากออกไปแล้ว คนที่ไปรับดิวออกมาคือคุณไผ่นี่แหละ รอติดตามกันต่อยาวๆ เรื่องนี้คงไม่จบง่ายนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ